เอาแล้ว
เป่า
กินเตี๋ยว มาม มามแล้ว โอ้ยตบมือ เต็มเต็ม กินเส้นเต็มเต็มกินเส้นด้วยสิ อ๋อ <laughs> จะกินมาอีกแล้ว เอา
หอม
มาม อร่อยไหมมังคอง ฮะ ชิมก่อน เอามือซ้ายดีกว่า มือซ้ายนะ อ่ะมาม บังพัดลม มาม กินเส้นด้วยไหม อ้าว เอาสามตอนเลยแหละลูก มาม ปวดปากยัง อ้าม ต่อไปเส้นแล้วนะหมดยังอ่ะ จะกินเส้นยังเอาเหลืออีกตอนหนึ่ง เอามันใหญ่ไปคายก่อน ไม่ต้องใช้แล้วตะกงตะเกียบ กินเส้นด้วยลูก กินเส้นแล้วเป็นไง แม่ม คงไม่เละนะ กินเส้น ใช้มือเหยียบ หูยกินได้ว่ะ อร่อยไหม มามเอามาม ใช้มือซ้ายเหรอ ถนัดซ้ายเหรอ ตบมือ ตบมือแล้วเอา มา มา มาม โอ้โหย จะได้ไหมหนอ
เป็นแม่ผักเหรอลูก
อื ม อืมกินแล้วก็ ขยันออก อืม
เป็นงูเหลือมเหรอกินแล้วก็ย่อนออก
อืม ใช้มือขวาสิลูก ถนัดซ้ายแล้วหนู อืมไม่เละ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 
หึเหม็นอะไรไหมวะ
ไม่เละไม่เละอื
ท็อปทำอะไรไหมหรือเปล่า
ม ไม่เละนะไม่เละนะเอาช้อนออกเออกินช้อนไม่ได้หนู อืม เอา เอาตะเกียบอีกแล้ว หนีบหนีบอ๋อตะเกียบหนีบเหรอ อืม เอาตะเกียบหนีบดีกว่า อืมช้อนกินไม่ถนัด เอาช้อนดีกว่าเอาช้อนดีกว่า อืมไหนมือกินเนี่ยพ่อเชื่อพ่อเถอะ เชื่อมือกินเลย อ๋อคัดเส้นก่อน อ๋อ เอาหนีบหนีบ อืมเอาใช้สามตะเกียบเลยเอาสี่ตะเกียบไปเลยเอา อืมเออสองคู่ มันไม่ชุลมุนพอ อืมเอา อืมหยิบเอาดีกว่าเชื่อเถอะ เออหมาม เอา หมามอือหือ เป็นไงเป็นไงฟิน อืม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  อ่า อืม อืมไม่เละครับวันนี้ โอ้ตะเกียบสี่อันเป็นไง อืมเอา
ร้านไหนเนี่ย
อืมอืม
น้ำก๋วยเตี๋ยวหอมเลย
อืม สี่อันเป็นไงเป็นไงดูดูดู โอ้ย อืม มองกล้องด้วย เอาสี่อัน มา ดูใช้ได้ว่ะ ดูเอา ดูเป็นไงดูดับสี่อันครับโอ้โห ตะเกียบสี่อันเป็นไง โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย ตะเกียบสี่อัน โอ้ เงี้ยแมม อร่อยไหม อ้าว ใช้ได้ สี่อันครับเป็นไงครับคลิป ไง แมม แมม แมมแมม เหลือสามอันแล้วตะเกียบ ตักเส้นสิหนู แมมแมม เอา ไม่ต้องใส่เหมือนเดิมไม่ต้องใส่เหมือนเดิมหนู ไม่ต้องใส่เหมือนเดิม โอ้ย ต้องใส่เหมือนเดิมหม่ำข้าวก่อนหม่ำก๋วยเตี๋ยวก่อน ไม่ต้องใส่เหมือนเดิม แมมแมม เอามานี่สามเส้นแล้ว นั่นน่ะเลือด มาม มามาม เอาว้าวด้วยว้าวด้วย ว้าวด้วย โอ้อาม ว้าว เอา เห็นยัง ว้าว เอาอีกคำหนึ่งแล้ว ปิดคลิปแล้ว โอ้ยกสดเลยหนู ดูเป็นไงเป็นไงความตั้งใจ เอา ยกตักเลยหนู เอา ยกตักสิ ยกตักเลยหนู
ใครเผาอะไรวะ
มามาม มามาม มามามแล้ว อร่อยไหม บอกติดตามช่องค้ำคุณสิ แล้ว ค้ำคุณพูดสิ ติดตามช่องค้ำคุณด้วย กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง subscribe ด้วยอ่ะเราเริ่มมองคอง อ้าวไป